กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคเอกชน เชิญชวนนักวิ่งสายบุญ ร่วมวิ่งปลอดคาร์บอน We Can Run Fund for legs เพื่อมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานกลางท้องสนามหลวง เขตพระนครกรุงเทพมหานครตั้งเป้าหมายสนับสนุนการผลิตขาเทียมจำนวน หนึ่งร้อย ขา มูลค่ากว่า สองล้านห้าหมื่น บาท สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ผู้พิการที่มีความยากไร้ พร้อมตั้งเป้ารวบรวมบรรจุภัณฑ์กลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลมากกว่า ห้า ล้านใบ โดยให้นักวิ่งรวบรวมกระป๋องอลูมิเนียมเปล่า ห้า ใบ มาแลกรับเสื้อและบิบ ซึ่งตั้งเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากการรีไซเคิลกระป๋อง เทียบกับการขุดแร่ใหม่ โดยขอเชิญชวนผู้ที่รักการวิ่งและผู้ที่สนใจ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล มินิมาราธอนการกุศล Recycle for Life We Can Run Fund for Legs เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาคเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมให้กับมูลนิธิขาเทียม ส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้พิการที่มีความยากไร้ และยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมการรีไซเคิล และขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามที่ประเทศไทยตั้งไว้
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับที่เราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศล Recycle for Life We Can Run Fund for Legs นะครับเพื่อที่จะส่งต่อขาเทียม หนึ่งร้อย ขาให้กับมูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่านะครับก็งานนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับว่าเราต้องการลดขยะที่ต้นทางนะครับเอาบรรจุภัณฑ์กลับมารีไซเคิลนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือของรัฐก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร่วมกับภาคเอกชนนะครับในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับในการจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนะครับให้กับคนไทยแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กันด้วยครับก็จริงๆมันก็เป็นการจุดประกายนะครับในเรื่องของความร่วมมือหนึ่งร้อยขานะครับอาจจะไม่ได้มากแต่ก็สามารถส่งต่อโอกาสที่ดีให้กับพี่น้องคนไทยได้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับร่วมกับคนไทยทุกคนนะครับเพื่อพัฒนาประเทศนะครับให้เติบโตอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นการจุดประกายว่ากระป๋องอลูมิเนียมหนึ่งใบนะครับสามารถใช้ได้ทั้งตัวห่วงและก็ตัวกระป๋องในการที่จะกลับมารีไซเคิลวันนี้นะครับหลายบริษัทได้ทำงานร่วมกันรีไซเคิลไปแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายนี่ต้องการถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เราสามารถลดการใช้วัตถุดิบนะครับการนำแร่ใหม่นะครับกลับมาผลิตกระป๋องอลูมิเนียมนะเพราะฉะนั้นการรีไซเคิลจะช่วยทั้งในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะครับซึ่งหนึ่งตันของอลูมิเนียมที่นำกลับมารีไซเคิลสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง เก้าจุดหนึ่งสาม ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ตามนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศไว้กับประชาคมโลกครับ ก็จะมีระยะมินิมาราธอนนะครับก็คือ สิบ กิโลเมตร แล้วก็ไมโครมาราธอนก็คือ ห้า กิโลเมตรนะครับ สามารถเลือกได้ทั้ง สอง แบบนะครับ โดยเราก็เน้นในเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ จะวิ่งจะเดินสามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็นักวิ่งที่อยากเข้ามาร่วมแข่งขันเราก็มีทั้งถ้วยรางวัล เงินรางวัล แล้วก็เรื่องของการเชิดชูเกียรติต่างๆ ตรงนี้เข้าไปด้วยครับ
ครับเชิญทุกท่านนะครับทั้งนักวิ่งและก็ประชาประชาชนทั่วไปนะครับมาร่วมวิ่งเพื่อการกุศลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับทุกท่านได้รับเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยยังได้ช่วยทำบุญด้วยครับเพื่อมูลที่ขาเทียมนะครับซึ่งในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยมีการรณรงค์เพื่อหนึ่งร้อยขามูลที่ขาเทียมนะครับมูลที่ขาเทียมนี่ก็มูลที่จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยนะครับเพื่อให้มูลที่นี้ได้จัดทำขาเทียมเพื่อคนพิการขาขาดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมูลที่ขาเทียมอยู่ได้ด้วยรับการรับบริจาคจากประชาชนจากมูลที่การกุศลต่างๆ และก็กิจกรรมครั้งนี้ก็ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการรณรงค์หารายได้เพื่อจัดทำขาเทียมให้แก่ผู้พิการขาขาดจำนวนหนึ่งร้อยขาครับเชิญชวนทุกคนครับร่วมวิ่งในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ครับก็มันจะมี คิว อาร์ Code สำหรับสมัครกันนะครับ ทั้งอย่างที่ท่านอธิบดีแล้วก็ทางท่านเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมได้กรุณาพูดนะก็คือแบ่งเป็นสองระยะก็คือ ห้า กิโลเมตร แล้วก็ สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็จะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญสำคัญในวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นสำหรับ สิบ กิโลเมตร ก็วิ่งขึ้นสะพานนะครับ สองสะพานพระรามแปด แล้วก็สะพานปิ่นเกล้านะครับ เป็นระยะทางที่น่าสนใจนะครับ ก็นำกระป๋องนะฮะห้าใบมาแลกบิบแลกเสื้ออย่างท่านอธิบดีได้บอกนะครับ ก็คือจะมีสมัครได้ผ่านทางเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวก็จะมีการโปรโมทแล้วก็สามารถจะเข้ามาสมัครได้ครับ
มาร่วมงาน We Can Run Fund for Legs ค่ะ ก็เป็นงานวิ่งการกุศลค่ะ วิ่งด้วยแล้วก็เราก็ได้ช่วยผู้พิการด้วยนะคะ ในการทำขาเทียม หนึ่งร้อย ขาเทียมค่ะ ก็เป็นงานที่เต้ยชอบคอนเซ็ปต์มาก ๆ เลยค่ะ ก็มีหลาย ๆ ภาคส่วนที่มาร่วมกัน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ยังได้บุญด้วยค่ะ ที่สำคัญก็คืองานนี้วิ่งที่สนามหลวงค่ะ เราสามารถวิ่งแล้วก็ผ่านวัดพระแก้ว ผ่านสนามหลวงที่สวย ๆ ของประเทศไทยค่ะ ก็ไปลงทะเบียนได้ค่ะ วันงานก็คือสามารถนำกระป๋องอลูมิเนียมเขาจะเอาไปรีไซเคิลค่ะ เพื่อเอาไปทำขาเทียมเนี่ยแหละ ก็เอากระป๋องรีไซเคิลเนี่ยห้าใบเพื่อเอาไปแลกเป็น bib แล้วก็เสื้อผ้าได้ค่ะ